สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับรถกระบะรถเก๋งนะคะ ปฏิพัทธ์คัดเกรด A นะคะ วันนี้นะคะจัน
อ้อค่ะ
มีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ ลูกค้าเป็นรถยนต์ TOYOTA CAMRY นะคะ เครื่อง 2.0G นะคะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันเนี้ยเมื่อก่อนป้ายแดงเนี่ยออกจากศูนย์นะพี่อ้อ
จ้ะ
เป็นล้านเลยนะคะแต่ตอนนี้
ใช่เลย
เรานำมาให้ลูกค้าดู
จ้ะ
ผ่อนเพียง 6,000 นิดๆเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าถูกกว่าป้ายแดงแบบถูกมากๆเลย แล้วก็ผ่อนน้อยด้วยรถสวยด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดด้านหน้าตัวรถ เราจะให้พี่อ้อพาลูกค้าไปชมนะคะ
จ้ะ ค่ะในส่วนของด้านหน้ารถนะคะคันนี้นะคะหลอดไฟหน้าเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานค่ะลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะลูกค้าเพิ่มแสงสว่างในการขับขี่ค่ะลูกค้า ในส่วนของกระโปรงหน้ากันชนหน้านะคะเป็นกันชนหน้ากระโปรงหน้าสีแท้ๆเดิมโรงงานเลยค่ะกันชนหน้าโครเมียมนะคะคันนี้นะคะเดี๋ยวทางร้านขัดให้เงาวิ้งวิ้งเลยค่ะลูกค้าเพราะว่ามันเป็นรถเพิ่งเข้าใหม่เนอะทางร้านยังไม่ได้ทำความสะอาดค่ะแต่ว่าลูกค้ามาซื้อรถกับร้านเราไม่ต้องห่วงค่ะร้านเราเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าแน่นอนค่ะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องนะคะจะใหม่กริบแค่ไหนเดี๋ยวให้น้องจันพาชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ พี่อ้อนี่ฝากระโปรงคันนี้เป็นแบบโช้คนะคะลูกค้าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
จ้ะ
ใช้งานได้ง่ายด้วยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ VVTi 16 วาล์วนะคะ ลูกค้าในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์ใหม่ๆเลยนะ ใช้งานได้อีกนานๆเลยนะคะ คานหน้านะคะคานหน้าเดิมโรงงาน ลูกค้าสังเกตจากหัวน็อตนะคะ ไม่มีการแกะไม่มีการไขเลยค่ะ ไล่มาที่แก้มข้างนะคะ แก้มข้างนะคะ เม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้า เม็ดสี QC ยังแต้มยังเด่นชัดอยู่นะคะคันนี้ ในส่วนของฝากระโปรงนะ ตาปั๊มโตโยต้านะคะยังอยู่นะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ ยังอยู่ครบสติกเกอร์มอกนะคะ ลูกค้าอยู่ครบหมดเลยคันนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ถึงจะเป็นรถปี 07 ก็ตามนะคะ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยใช้ได้อีกยาวเลยดี พี่อ้อคะเดี๋ยวเราพาลูกค้าไปดูด้านข้างตัวรถกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะในส่วนของด้านข้างรถคันนี้นะคะลูกค้าเริ่มต้นกันที่ล้อค่ะเป็นล้อขอบ16ค่ะเดิมโรงงานเลยนะคะลูกค้ายางดอกหนาๆใช้งานได้ระยะยาวๆเลยค่ะลูกค้าในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะติดมากับกระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าในส่วนของคิ้วขอบประตู ด้านบนนะคะก็เป็นโครเมียมค่ะติดรอบคันค่ะลูกค้าถือว่าสวยดูดีมีเสน่ห์ค่ะตัดกับสีดำแล้วเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถคันนี้ได้อย่างดีเลยค่ะลูกค้าในส่วนของมือจับนะคะเป็นมือจับโครเมียมค่ะก็ถือว่าป้องกันรอยขูดขีดได้อย่างดีเลยค่ะลูกค้าสีด้านข้างรถนะคะถือว่า รถคันนี้ใช้งานได้ใช้งานมานานแล้ว แต่ว่าสีด้านข้างรถก็ถือว่ายังใหม่อยู่ค่ะ ตัวดิฉันเองก็คิดว่าลูกค้าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวในส่วนของท้ายรถนะคะ ให้น้องจันพาไปชมกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปค่ะ
ในส่วนของด้านท้ายตัวรถคันนี้นะคะสติ๊กเกอร์นะคะโลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ TOYOTA CAMRY เครื่อง 2.0G มีไหมครบบอกรุ่นย่อยรายละเอียดชัดเจนนะคะ ดาบฝาท้ายนะคะเป็นโครเมียมนะคะตัดกับสีดำของตัวรถได้ดูหรูหราเลยทีเดียวนะคะลูกค้าไฟท้ายไฟเบรกเป็น LED นะคะเพิ่มความส่องสว่างในการขับขี่ได้ดีเยี่ยมเลยนะคะคันนี้แล้วก็ด้านล่างนะคะจะเป็นไฟทับทิมนะคะลูกค้าอันนี้ก็ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้อีกระดับหนึ่งนะคะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านในนะคะคันนี้จะเป็นเปิดแบบรีโมทนะคะลูกค้า กดแช่ไว้แล้วก็เปิดได้เลยนะคะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะลูกค้าเรียกว่ากว้างพอสมควรเลยนะคะแล้วคันนี้นะลูกค้ามันมีช่องที่สามารถหยิบของจากภายในตัวรถได้ด้วยนะคะลูกค้าสามารถยื่นมือจากด้านเบาะผู้นั่งโดยสารที่2นะคะ เข้ามาหยิบสัมภาระด้านในได้เลยนะคะเรียกได้ว่าสะดวกสบายเหมือนกันนะคะคันนี้แล้วอีกอย่างนะคะตัวน็อตนะคะหัวน็อตนะหัวน็อตเป็นหัวน็อตเดิมแท้โรงงานนะคะลูกค้าไม่มีการแกะไม่มีการชนท้าย รับประกันเลยคันนี้สวย คุ้มค่าต่อการใช้งานแน่นอนแถมผ่อนถูกอีกต่างหากนะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่อ้อพาลูกค้าไปดูห้องโดยสารด้านในกันดีกว่าค่ะว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะคะคันนี้ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะในส่วนของภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าถือว่าสวยงามหรูหราไฮโซมากเลยค่ะ ในส่วนของ Airbag มีมาให้ครบทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของ Air เป็น Air Dual Zone ค่ะลูกค้า วิทยุ CD เครื่องเล่น MP3 นะคะ ติดมาแล้วเรียบร้อยค่ะลูกค้า ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ง่ายค่ะ ค่ะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ เป็นลายไม้ค่ะ ถือว่าสวยงามไฮโซมากเลยค่ะ ลูกค้า พวงมาลัยคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ ก็ปรับเพิ่มลดเสียงนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะลูกค้า กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้าค่ะ ง่ายๆ สะดวกสบายเลยค่ะ ลูกค้า เบาะหนังเป็นเบาะครีม สี ครีมนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีม เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ สะดวกสบายในการใช้งานมากเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องจัน
ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ มีที่วางแขนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีนี่ที่วางแก้วน้ำให้2ช่องนะคะ ตรงนี้ถ้าลูกค้าเดินทางกันมาด้านหลัง3คน สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยนี่นะคะ นั่งได้อีก1คนตรงเบาะด้านนี้นะคะแอร์ด้านหลังก็มีนะคะ ปรับได้เลยซ้ายขวา เย็นชื่นใจเท่ากันแน่นอนนะคะ แล้วก็มีพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ เดี๋ยวขอเสริมอีก1จุดนะคะ ลูกค้าตามที่เราแจ้งไปว่าคันนี้นะสามารถหยิบสัมภาระจากด้านในตัวรถไปที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้ก็คือช่องตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สามารถหยิบได้เลยระวังงูนะคะ ไม่มีค่ะ โอเคค่ะพี่อ้อเดี๋ยวเราไปแจ้งรายละเอียดตัวรถแล้วก็ราคาที่ด้านหน้าตัวรถกันอีกทีนึงเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถ TOYOTA CAMRY ปี 2007 นะคะ เครื่องยนต์ 2.0G ค่ะ ราคาเพียง 299,000 บาทค่ะลูกค้า ในส่วนของอาชีพของคนซื้อก็ทุกอาชีพเลยเนอะน้องจันเนอะ
ใช่ค่ะ
ออกรถใช้อะไรบ้างจ๊ะน้องจัน
ออกรถนะคะ แล้วแต่อาชีพของลูกค้านะคะ ว่าประกอบอาชีพอะไรบ้างพนักงานบริษัทก็ง่ายๆเลยสลิปเงินเดือนทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แม่ค้าก็ สัญญาเช่า บิลใบเสร็จซื้อขาย
จ้ะ
นะคะ อาชีพอื่นๆ รับเหมาอะไรเงี้ยก็ทวี50อะไรพวกนี้ปกตินะคะ
จ้ะ
ลูกค้าสามารถยื่นเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่เลย
ราคาของคันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยพี่อ้อ
จ้ะ
ไม่ถึง 300,000 300,000 มีทอนคือเท่าไหร่คะ
299,000 บาทค่ะลูกค้าย้ำเลยเนาะ
ใช่ผ่อนเท่าไหร่คะพี่อ้อ
ผ่อนเพียง 6,000 บาทค่ะลูกค้าคันนี้
ใช่เลยค่ะ สัญญาผ่อนคันนี้นะคะ ผ่อนได้แค่
จ้ะ
5 ปีเท่านั้นใช่ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ
5 ปีใช่
ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ คันนี้ก็โทรมาติดต่อสอบถามได้เลย ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ หรือว่าลูกค้าจะ โทรมาเลยก็ได้ว่า
ใช่จ้ะ
เนี่ยพี่สนใจคันนี้แคมรี่ที่น้องรีวิวเนี่ย
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวจันกับพี่อ้อจะเป็นคนให้รายละเอียดลูกค้าเองนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะจันกับพี่อ้อต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวคลิปหน้ามีโปรโมชั่นดีๆอะไรมาแจ้ง เดี๋ยวจะ ลงคลิปให้ดูอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ใช่ จ้ะบ๊ายบายค่ะ
WA Non Stop Mix.